วันนี้ผมพาทุกท่านมาเล่นเกม Modern Warship ผมเบื่อ War Tank ผมก็เลยมาเล่นเกมนี้ มาเริ่มกันเลย อธิบายดี มาเล่นกัน แบบอันตาร์กติก โอเค เนี่ยแหละ อ่ะแค่3คนแหละ โอเค มา ผมใช้เรือดำน้ำซินไทป์092เป็นเรือดำน้ำน่าจะ tier 2แหละ น่าจะ tier 2เพราะมันเลือดน้อยกว่า RS Curse นิดหน่อย เพราะ RS Curse อยู่ tier 3โอเค ไป ลุยกันเลย ผมอาจจะ พูดไม่ค่อยเก่งหน่อย เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานผมก็ตื่นเต้นที่ได้อัดคลิปอีกรอบนึง งั้นก็มาเริ่มกันเลย จากไหน โอเคท้องฟ้าเนาะ ดำน้ำเลย โอ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว โอเคมา ดำน้ำก่อน การดำน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมใช้เรือ พวกเรือบกมากเท่าไหร่ เพราะว่าผมส่วนมากผมจะใช้เรือดำน้ำมากกว่าพวกเรือที่ดำน้ำไม่ได้ เพราะผมชอบเรือดำน้ำมากกว่า โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ โดนไหมโดนไหมโดนไหม ไม่โดน โดนไม่โดน เราไปทำลายมันดีกว่าเจ้า RS บิกิสกี้นะผมจะเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าผมเรียกผิดผมขอประทานอภัยด้วยนะคะ โดนไหมน่ะ โดนไหมโดนไหม นี่ไงนี่ไง โอ้โหไม่ทัน ทันไหมไม่ทันอยู่ดี ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน จังหวะนี้แหละจังหวะ ยิงแล้วหลบ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อีกนัดเดียวทุกคนเรือน้ำจะแตกแล้วอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงรัวๆเลย เรือน้ำอะไรอ่ะ เรือน้ำอะไร อาราคูด้า อันนี้เรือน้ำอาราคูด้าโอเค โอ้ โอ้ยโอ้แตกจนได้ บาราคูด้าใช่ไหม ผมว่าเนี่ยบาราคูด้า ผมก็จะนั่งดูเพื่อนๆของผมไปแล้วกัน อันนี้เวล15เหลือเพื่อนผมคนเดียวแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้น
น้องอ่ะ
ไม่รู้ว่า โอเค ไปไปไป จัดการมัน โอเค ยิงมันเอาให้ร่วงเลยเพื่อนเอามันให้ร่วง ร่วงไหมร่วงไหม อ้าวหายไปซะแล้ว เลข2ครับมันอยู่ไหน เลขลำอ่ะ เอาอยู่นี่ มันดำได้นานแท้ ปกติเรือดำน้ำไม่ได้ดำนานได้ขนาดนี้นะทุกคน ไม่รู้มันอัพ skill มาเพราะเกมนี้มันอัพได้ โอ้15เอาโอ้โหดีเวล21ไม่ใช่15โอเค เรียบร้อยมันปล่อยตอร์ปิโดไปแล้ว อ่ะขยับไม่ได้อ่ะขยับไปหาเพื่อน นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้เรียบร้อยเพื่อนโดนตอร์ปิโดเลยรัวเลย มันอยู่ใต้น้ำ อ้าวลืมไปเพื่อนไม่ใช่เรือฟริเกต เพื่อนยิงไม่ได้ ผมว่าเพื่อนผมตาย ทุกคนว่าอย่างนั้นไหม ผมว่าเพื่อนผมตายแน่นอนแน่นอนรับประกัน 100% มาขนาดนี้ ร่วงด้วย ร่วงมาโดนด้วย เดี๋ยวเพื่อนผมจะตายแล้วเรียบร้อย ผมว่าไว้แล้ว แล้วก็ผมต้องการไปที่เวล5เพื่อเอ้ย15ที่จะซื้อเรือดำน้ำไต้ฝุ่น คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานมากเพราะว่าผมจะทำ4คลิปติด เพราะฉะนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นต่อ มา เล่นต่อเลย โอ้ ลาลา ลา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  ลาลา เดี๋ยวผมสามารถไม่เล่นกับบอทได้แต่ผมจะเล่นกับผู้เล่นแล้วกัน ผมสามารถเล่นกับบอทได้แต่ผมไม่เอา แล้วก็ โอเคตานี้เป็นตาสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผม จะไปอัดคลิปที่2นะครับ ตานี้เป็นตาสุดท้ายเนาะ โอเค โอเคเริ่มละ10 คนพอดีเป๊ะ กับเรือดำน้ำซิน ได้เวลาไป พวกมันอยู่ไหน ผมต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อนผมเอาไว้สัก 2-3 คนยังดี ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเหมือนตาที่แล้ว โอเค แล้วก็ผมมีเรือบกอยู่1ลำที่เหลือเป็นเรือดำน้ำ โอเคผมเจอมันละ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมเพื่อนมันเร็วจัง เรือบกใช่ไหม ใช่ โอ้ เสียงอะไร อะไร อะไรเสียงอะไร เสียงอะไร ดำน้ำไป100 ฟุต เอ๊ะ ผมยังหาศัตรูไม่เจอผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเห็นแล้ว ลำไหนก่อนดี แต่ที่แน่ๆมันอยู่ห่างจากผม ผมกำลังข้ามภูเขาลูกนี้ไป แล้วผมก็จะเจอศัตรูแล้วผมก็จะยิงมัน โอเคเจอมันละ ผมไม่กล้าขึ้นเรือนะเพราะกลัวคนจะเจอผม โอ้ เรือน้ำฝ่ายศัตรูก็อยู่นู่น อยู่ไกลเลย โอเคผมเห็นมาแล้วผมเห็นแล้ว พูดเลย ดูดิอยู่ไกลไหม โอ้โหอยู่อย่างไกล ไม่เพื่อนโอ้เพื่อนแตก ถ้าเพื่อนแตกมันก็ต้องแตก
Take course 070.
ลำนั้นกัน อย่าให้มันเห็นตัว
Starboard turn.
อ้าว มันเห็นผมแล้วทุกคน มันเห็นผมแล้ว
Right turn. Take course 120.
ผมว่ามันกำลังมาหาผม ใช่ไหม เห็นมันละ ผมเห็นมันไกลๆ นั่นไง ยิง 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 ยิงหมดชุดเลยแต่มันไม่ตาย โดนไหมโดนไหม เออนั่นแหละ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งลำอยู่นู่น เจอมันละยิง
Firing torpedo bearing 350.
เราต้องอย่าให้มันเห็นตัว ผมจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน จนกว่าออกซิเจนผมจะหมดแล้วก็ค่อย นั่นแหละ ค่อยขึ้น ตอนนี้ผมต้องชนะให้ได้ โดน โดนอีกลูก ยิงยิงยิง แล้วก็รอ ผมต้องทำลายสักหนึ่งลำผมจะได้ไม่โดนยิง โดนโดน โอเค เรืออีกลำใกล้ตายแล้วทุกคนโอ้โหสีแดงละผมต้องขึ้นแล้วผมต้องขึ้นผมต้องขึ้น มันอาจจะเห็นตัวผมหรือไม่เห็น มันเห็นผม ยิง ตายซะตายซะเยี่ยม โอเคไปหนึ่งลำละ เรือดำน้ำศัตรู อะไรอะไรนั่น เฮ้ย ผมเปิดตัวแล้วทุกคน ผมเห็นเรือดำน้ำศัตรูฝั่งนั้น ผมเห็นมันละ แต่ผมจะจัดการฝั่งนี้ก่อน 3 Y ไม่ใช่ 3 4 Y โอเค โอเคแมงดาโอ้ย ก็ไม่ได้เก็บนี่หว่า โอ้ไม่ได้เลย โอเคผมเจอมันละ แต่ผมจะต้องยิงผ่านทางน้ำ ต้องยิงผ่านทางใต้น้ำ ควีนอลิซาเบธ โอเค ขอให้โดนขอให้โดน เพราะไงเรือมันช้า คือผมยิงจรวดไปแล้ว มันจะพังแล้ว ขอร้องเลยอย่าผลักโอเคไม่ผลัก โดนไปหนึ่งลูกเต็มเต็ม เต็มเต็มหนึ่งลูก โดนมันไปแล้วหนึ่งลูก แล้วก็โดนอีกนั่นแหละมันตายแล้วเรือดำน้ำศัตรูแค่ลำเดียวค่ะ ซีวูฟ ผมเห็นมัน ยิงทุกอย่างไป ผมต้องจัดการซีวูฟให้ได้ ผมจะชนะแล้ว